สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อมศิลาณีชาแนลค่ะ วันนี้นะคะต้อมศิลาณีชาแนลก็พาทุกคนมาเที่ยวทะเลหาดบางแสนนะคะชลบุรีค่ะ พามาชมทะเลชมหาดบางแสนประเทศไทยนะคะ ชมทะเลไทยนะคะว่าสวยงามแค่ไหนสำหรับทุกคนทุกชาติที่ยังไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยก็แวะเข้ามาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ทะเลประเทศไทยสวยงามมากนะคะ ทุกคนทุกชาติก็นิยมท่องเที่ยวทะเลไทยนะคะเรียนเชิญจ้ามาค่ะ คลิปนี้ก็จะชักชวนทุกคนมาเที่ยวทะเลนะคะ หาดทรายยังขาวสวยคลื่นทะเลก็ยังสาดอยู่นะคะ ยังมีลูกคลื่นเยอะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ กว้างใหญ่นะคะ มีเที่ยวเล่นบานาน่าโบ๊ทด้วย ในวันหยุดพักผ่อน ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ มาค่ะดูทุกคนก็นิยมที่จะมานะคะ เซลฟี่กันนะคะ ยามเย็นนะคะ หาดทรายยามเย็น สวยๆ งามๆค่ะ สวยงามมากนะคะ ความสุขมาคู่กับทะเลนะคะเที่ยวทะเลอย่างมีความสุขดูคลื่นดูทะเลชมคนไปสักพักหนึ่งเนาะสวยงามมากค่ะ วิวสวยมาก ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นผลทางบุญให้ช่องต้อมศิลาณีชาแนลด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณงามๆนะคะสำหรับการกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ชมทะเลกันไปสักพักหนึ่งนะคะสวยมากนะคะ สวยงามมาก เสียงลมเสียงคลื่นลมแรงนะคะ ลมแรงเย็นสบายวิวสวย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม กด กดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่องต้อม ศิลาณีชาแนลก็กราบขอบพระคุณงามๆในคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากมาย ขอบพระคุณมากมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย